ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่กับผมในรายการ BlackCat Kung วันนี้จะมา สอนโกงยอดซับอืม โกงยังไงไปดูกันเลย ให้ อันดับแรกให้คุณกด เอฟ สิบสอง ครับกดไปปุ๊บ What the fuck อ้าว What the fuck เอฟ สิบสอง เอฟ สิบสอง เอฟ สิบสอง ไม่กูเจ็บมากเลย ไม่กด เอฟ สิบสอง ไม่ขึ้น ไม่กดอะไรของกูวะเนี่ย เอ้ย เอฟ สิบสอง สิ เออ เอฟ สิบสอง มันไม่ขึ้นอีก เข้าไปนี่ไงขึ้นมาละ นี่ครับ กดตรงรูปเมาส์ครับปึ๊บแล้วก็ชี้ไปตรง นี่ครับผู้ติดตามปุ๊บ แล้วคลิกขวาที่ผู้ติดตามนะครับปุ๊บแล้วกด edit tag นะครับอืม ได้ขึ้นเราก็ใส่จำนวนผู้ติดตามที่คุณต้องการ ผมใส่เป็น เอาเอา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยนี่ครับ นี่ครับดาวของคนนี้มันจะขึ้นมาเลยนะครับกดตรงนี้ปุ๊บ ยอดวิวรวมอืมผู้ติดตามหนึ่งหมื่นยอดวิวรวมเจ็ดร้อยแม่งไม่มีประโยชน์นะครับผู้ติดตาม เอาเป็น อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยนี่ มันต้องจะซี่แบบนี้นะครับอืม มันไม่มีอะไรตรงนี้เลย ตรงนี้กดตรง เอ่อใครสามารถย้ายมันไปอยู่ด้านล่างได้นะ เอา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 ร้อนแล้วกู ใครทำมัน โอ้ขออภัย อันนี้ครับปุ๊บ อันนี้ครับปุ๊บ อืม กดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เข้าไป นี่แล้วก็ ตรงนี้ไม่เนียนเราจะทำยังไงให้มันเนียน เออใช่ กดตรงนี้ตาม เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี้ เออ spawn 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 โอ้ ไม่ไม่มีวิธีมันทำแบบนี้ก็พอละ โอ้นี่นี่กงยอดวิว ยอดวิวแต่ละคลิปใช่ใช่ แบบนี้ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน นี่กดตรงจึ๊บ กดตรงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมกดตรงจึ๊บ แล้วกดนี่ครับเลือกสายคือเลขแล้วก็ edit tag นะครับ นี่กดตรงสิบเก้าไปเป็นสิบเก้าแม่งยอดวิวตก สิบเก้าไปสักเจ็ดพันห้า อ๋อนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห มันต้องแบบนี้ ครับ edit tag เหมือนเดิม อ๋ออ๋อ ตรงๆนะครับตรงๆนะครับ อ๋อไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามคนถูกใจแบบนี้ โอ้คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกด